ความสะอาดเกิดขึ้นได้กับการที่คนเรามีระเบียบนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีคนไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ยามเช้านะคะ พี่น้องเห็นบ่ ตื่นแต่เช้ามาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้เนาะ นี่น่ะ ที่ว่า เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่เขาสิมาเก็บอันขยะเนาะ เฮาก็ต้องว่าโทษทีเนาะ ว่าจั่งซี้ เพราะว่าเขาวางเป็นระเบียบเรียบร้อย ไปให้พี่น้องมาเบิ่งว่าความระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองเขาเนาะ ว่าความสะอาดเกิดขึ้นได้กับความมีระเบียบเนาะ พี่น้องเห็นบ่ ทุกบ้านก็สิมีอันถังสองถังนะ ทุกหน้าบ้านก็สิมีจั่งซี้ พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องได้เบิ่ง ทุกหน้าบ้านก็สิมีจั่งซี้นะ บ้านใดเขาก็มี ทุกบ้านเขาก็มี ให้พี่น้องมาเบิ่งความสะอาดเกิดได้กับความอันจั่งซี้เนาะ ให้เบิ่งนำกันนี่ ตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง ยามเช้าๆ อันนี้คือบ้านของเราเอง เราก็มาตั้งหน้าบ้านของเราอย่างนี้ นี่ แล้วก็สิมาเบิ่งทั้งพี่ พี่น้องว่าเขา เนี่ย เขาก็ตั้งไว้คือกัน หน้าบ้านก็ตั้งไว้ ทุกคนก็จะมี ทุกบ้าน ทุกหลังคาเรือนเขาก็มีคือกันนะพี่น้อง เพราะว่าเป็นกฎหมายเนาะ เราก็ต้องว่าเป็นกฎหมาย เป็นกติกาของเขาเนาะ ว่าทุกหน้าบ้านก็สิมีถังนี่ ยามเช้าๆมาก็จะมีเทศบาลเข้ามาเก็บ ก็บ่ต้องห่วงว่าสิหลงถังกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าเทศบาลก็ยามเขาเก็บแล้ว เขาก็สิวางไว้หน้าบ้านไผหน้าบ้านมัน ตามนัมเบอร์ที่เขาเอาขึ้นอันมาเทเนาะ นะ พี่น้องเห็นบ่ ทุกบ้านก็สิมีคือกันนะ ทุกบ้านก็สิมีคือกันแบบนี้ บ่มีว่านกสิมาจิก บ่มีว่าอันหมาสิมาคุ้ย บ่มีว่าอิหยังทั้งนั้นเนาะ บ่มีนะ สะอาดสะอ้านนี่ เพราะว่ายามเขาเก็บแล้ว เขาก็สินั่นเข้าบ้านคืน เขาก็สิลากถังเข้าบ้านคืน ไปเก็บในบ้านคืน บ้านไผบ้านมันเนาะ นี่คือหน้าบ้านเฮา แต่แม่นพี่น้องมาเบิ่งหม่องนี้หน้าบ้านเนาะ ให้พี่น้องไปเบิ่งทางพุ้นอีกจักหน่อยหนึ่ง ว่าทุกหลังคาเฮือนเขาก็มีเนาะ ถังแบบนี้ ทุกหลังคาเฮือน วันนี้เฮาตื่นมาแต่เช้าเนาะพี่น้อง เฮาอยากให้พี่น้องเห็นจั่งซี้เนาะ อยากให้พี่น้องเห็นความเรียบร้อยของเขา ให้พี่น้องได้เห็นว่านี่คือการแยกขยะรีไซเคิลของเพิ่นเนาะ ให้พี่น้องได้เห็น เดี๋ยวสักคราวหนึ่งก็มาเก็บแล้ว เพิ่นก็บ่ได้มาแต่เช้ามืดนะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มาแต่เช้ามืดนะ น่ะ พี่น้องเห็นบ่ ทุกหลังคาก็มี ทุกหลังคาเฮือน มันก็มีจั่งซี้เนาะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ตามทางก็สิมีตลอดทางเลยนะ ตามทางก็สิมีตลอดทางเลย เพราะว่า เขาต้องถิ่มขยะในบ้านเขานะพี่น้อง เพราะว่าทุกคนก็ใส่ของใส่หยังก็มีขยะเนาะ เขาก็ให้มีนะ แต่มื้อนี้สิเป็นขยะกระดาษหนังสือพิมพ์ มื้อนี้สิเป็นขยะกระดาษหนังสือพิมพ์กับอันขยะในครัว ขยะเปียกนะ อาทิตย์หน้าก็จะเป็นอันขยะอันในครัวกับขยะอันสวนนะพี่น้อง อาทิตย์หน้าจะเป็นขยะในครัวกับขยะสวน แล้วก็อันขยะสวนรู้สึกว่าสิมีอันฮอดแค่เดือนพฤศจิกาพี่น้อง เดือนพฤศจิกาเพิ่นก็เซามาเก็บ เพราะว่ามันนั่นบ่มีผู้ใดเฮ็ดสวนแล้วในช่วงนั้นเนาะ มันหนาวเนาะพี่น้องเนาะ มันหนาวเพิ่นก็บ่มาเก็บแล้ว เพิ่นก็เซาเก็บประมาณ รู้สึกว่าประมาณ 2 เดือนนะพี่น้อง 2 เดือนนี่ล่ะ ประมาณ 2 เดือนก็เขาเซา 2 เดือน ช่วงอันขยะสวนอย่างเดียวนะ แล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็มาเก็บใหม่ หลังจาก 2 เดือนไป 2-3 เดือนนี่แหละพี่น้อง หลังจากนั้นเพิ่นก็มาเก็บใหม่นะ พอเริ่มเก็บใหม่ช่วงที่ว่าเมี้ยนอิหยัง มีหญ้ามีหยังขึ้นมาเมี้ยน จั่งใดล่ะเมี้ยน ช่วงนั้นมันหนาวนะพี่น้อง หญ้าก็บ่ได้ตัด สวนก็บ่ได้เฮ็ดนะ บ่มีผู้ใดเฮ็ดโน่เฮ็ดสวนนะช่วงนั้นเนาะ เขาค่อยเซามาเก็บประมาณ 2 เดือน 3 เดือนนี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ หลังจากนั้นก็มาเก็บใหม่คือเก่า ก็สิเหลือแต่ขยะอันหนังสือพิมพ์กับขยะเปียกในครัว อันนี้ต้องมาเก็บตลอดนะ แต่ขยะสวนก็สิมีช่วงหนึ่งที่เขาเว้น ช่วงเดือนพฤศจิกาฮอดเดือนพฤศจิกา ธันวา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา ประมาณเดือนกุมภาน่ะ ก็สิเริ่มมาเก็บอีกพี่น้อง เพราะช่วงนั้นก็หญ้าก็สิเริ่มขึ้นอีก คนก็สิเริ่มตัดไม้ตัดไหล อันนี้อย่างหนึ่งก็สิบอกพี่น้องว่า นี่เนาะ อันนี้คือขยะกระดาษของเฮา นี่คือกระดาษพลาสติก พวกกระดงกระดาษก็สิไว้หม่องนี้ กระดาษก็สิไว้หม่องนี้เนาะ เห็นบ่ มื้อวานฝนตกลมแฮงแฮง ก็บ่ปลิวไปไสนะพี่น้อง ก็บ่มีการปลิวไปไส เพราะว่ามีลังเก็บไว้เรียบร้อย อันนี้ทางในเนี่ยก็จะเป็นพวกขวดพลาสติก อันสิบอกอย่างหนึ่งว่า มื้อนั้นเว้าบอกพี่น้องว่าเขาบ่เก็บขวดแก้ว เขาเก็บอยู่จ้า แต่เพียงแต่ว่า ในขวดแก้ว ขวดหยังก็ซ่าง คันว่ามีน้ำ บ่ให้โยนลงไปในนี่ เฮาต้องเทน้ำในขวดออกให้หมดนะ เฮาต้องเทน้ำขวดออกจากขวดให้หมด แล้วก็จึงเอามาใส่ในนี่ ห้ามถิ่มลงไปทางน้ำนะ คันถิ่มลงไปทางนั้นแล้วมันสิเปียก แล้วเขาสินำเขาเก็บ เขาสิฮู้ทันที เขาก็สิบ่เอานะพี่น้อง เขาต้องเป็นระเบียบนะ ตามกฎตามระเบียบของเขา นี่แหละพี่น้อง เลยให้พี่น้องมาเบิ่งเนาะ แต่เช้าๆ เพิ่นก็มาหาเก็บสิแหละพี่น้อง เพิ่นก็มาหาเก็บ เทศบาลเขาก็สิมาประมาณนี้พี่น้อง เฮาก็ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เบิ่งแต่เช้าแดดก็ออก แดดส่องนะ อันนี้คือหน้าบ้าน มันเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง มันเริ่มหนาวแล้ว อันนี้ต้นนี้เนาะ เฮาตัดเหมือนอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ก่อนเนาะ เนี่ยให้พี่น้องมาเบิ่ง เพราะว่ามันสิเป็นระเบียบเรียบร้อยจั่งซี้พี่น้องเห็นบ่ ถนนหนทางบ้านเพิ่นน่ะ บ่มีหยังเลยนะ สะอาดสะอ้านหมดเลย บ่มีขยะ บ่มีหยังนะ สะอาดสะอ้านหมด บ่มีขยะปลิวนะ สะอาดสะอ้านหมด นั่นล่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้รู้เนาะ ว่าการแยกขยะรีไซเคิลเขาเฮ็ดจั่งใดเนาะ คันเฮาบ่ปฏิบัตินำก็มันก็สิสกปรก บ้านเมืองก็สิสกปรกเนาะ เขาก็ให้ประชาชนเฮ็ดจั่งซี้ ข้างเฮือนเขาเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาแวะเบิ่งหม่องนี้จักหน่อยหนึ่ง เบิ่งอัน เขาอันขยะรีไซเคิลแล้วเขาแยกมาเบิ่งหม่องนี้ โอ้ย พี่น้อง นี่พี่น้องข้างฮั้วข้อย ข้างฮั้ว ดอกมงดอกไม้ ถึงยามมันตาย ถึงฮอดช่วงดอกไม้ช่วงนี้มันตายหมด เฮาก็ต้องเก็บซุมนี้นะ ใส่ขยะอันใบไม้นะพี่น้อง เฮาก็ต้องเก็บใส่ขยะใบไม้ไว้นะ เนี่ย ซุมนี้ทั้งหมดเนี่ยแหละพี่น้อง เฮาก็ต้องเก็บใส่ขยะใบไม้ไว้ เฮาบ่สามารถได้ถิ่มไว้จั่งซี้ได้นะ เฮาบ่สามารถถิ่มไว้ข้างฮั้วจั่งซี้ได้ เฮาต้องเก็บใส่ขยะใบไม้ เก็บไว้เป็นสัดเป็นส่วนนะ เพราะว่ามันสิเบิ่งบ่ดี มันก็สิรก มันละบ่งาน เฮ็ดให้เขาอัน คนย่างไปย่างมาสิตำหนิว่าเฮือนหลังนี้สกปรกซั่นซี้ เขาก็สิว่าเฮาได้นะ พาพี่น้องมาเบิ่ง เดี๋ยวประมาณเดือนหน้า เพราะว่ามันตาย เฮาก็ต้องเก็บใส่อันขยะ ใส่ถังอันขยะสีเขียวไว้ พวกมื้อนี้เนาะ เอาขยะอัน ขยะกาด อันขยะสวนนะ ขยะสวนซุมนี้นะ เพราะว่ายามมันลงหมดล่ะ เฮาก็เอาแต่หัวมันไว้ เอาแต่หัวมันไว้ในดิน แล้วปีหน้ามันก็สิขึ้นใหม่จั่งซี้แหละพี่น้อง มันก็สิขึ้นใหม่ของมันเองทุกปีนะ พวกอันในสวนในหยังก็คือกันพี่น้องนะ คือจั่งในสวนข้อยก็จั่งพวกบักทงบักถั่วบักอีหยังคือกันหมด ทุกอย่างก็จะคือกันหมด เฮาก็ต้องเก็บใส่ขยะอันการขยะสวนไว้ พาพี่น้องมาเบิ่งสิเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งขยะรีไซเคิลเป็นจั่งใด บ้านเมืองก็จั่งสะอาดสะอ้าน นั่นแหละพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องบ่ ทั้งถนนหนทางนะ บ่มีนะ บ่มีขยะปลิว บ่มีขยะหยังนำทางนะ สะอาดสะอ้านนะพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งทางในกัน อันว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางในก็บ่แม่นเนาะ เฮาต้องเบิ่งทางนอก <laughs> บ่ผิดเนาะพี่น้อง ตื่นแต่เช้ามันก็เป็นงัวเงียคือธรรมดาล่ะพี่น้องเนาะ ก็สิบอกพี่น้องว่า อันรถเก็บอันขยะเพิ่นก็สิมีสองคันนะพี่น้อง นี่นะ มื้อนี้นะ มื้อนี้เพิ่นก็สิมีสองคัน พี่น้อง เพิ่นบ่ได้รวมกันรถคันเดียวนะ อันนี้ก็คือรถอีกคันหนึ่ง นี่ รถอีกคันหนึ่ง อันนี้ก็คือรถอีกคันหนึ่ง เพิ่นมาบ่เก็บแยกกัน แล้วก็ขยะอันใบไม้ก็อีกรถคันหนึ่ง เกิดว่าเพิ่นบ่ได้รวมกันนะพี่น้อง เพิ่นแยกกันนะ อันเห็นบ้านเฮาก็จะมีอันรถคันเดียวมาเก็บก็เทลงกัน รวมกันหมดเลยเนาะ แต่อันนี้บ่แม่นนะพี่น้องเนาะ เขาก็แยกกันเนาะ เขาแยกกัน คันอันขยะอันกระดาษก็ขยะกระดาษ ขยะอันในเฮือนก็ขยะในเฮือน ขยะหญ้าก็ต่างหากนะพี่น้อง คนละคันกันนะ อันนี้ของเฮาก็เบยทั้งนี้พี่น้อง นี่เบย ข้อยเอาทั้งนี้ เอาทั้งหลัง เนี่ย เบยทั้งพี่ เนี่ย เบอร์นำบ้าน เบอร์บ้านเนาะ อยู่ทั้งพี่ พวกเทศบาลเขาเห็นเขาก็สิวางนำหน้าบ้านไผหน้าบ้านมันคืนนะพี่น้อง เพราะว่าเขาบ่ได้มีรถขยะคันเดียวแล้วก็เทรวมกันหมด บ่แม่นจ้ะ เขาแยกตั้งแต่ แยกเป็นระเบียบตั้งแต่แยกตั้งแต่ในบ้าน แยกตั้งแต่ในบ้าน พอแยกในบ้านแล้วก็ รถก็ต้องแยกกัน บ่ให้มารวมกันนะพี่น้อง บ่ได้เอามาเทรวมกัน ยามไปเทในรถก็บ่แม่นว่าแยกในบ้านก็ในรถก็ไปเทรวมกัน บ่แม่นนะจ๊ะ เพิ่นก็เทแยกคือกัน แม้กระทั่งรถขยะ เพิ่นก็แยกเป็นรถไผรถมัน ช่องไผช่องมัน ยามไปเทก็เป็นเทเป็นหม่องไผหม่องมันนะพี่น้อง สิให้พี่น้องได้รู้เนาะว่าเพิ่นบ่ได้เทรวมกันหมด บ่ได้แยกรวมกันหมด เขาเทเป็นสัดเป็นส่วนนะ ทุกอย่างเป็นสัดเป็นส่วน พี่น้องเห็นบ่ สะอาดสะอ้านบ่ ถนนหน้าบ้านข้อย ถนนหน้าหมู่บ้านข้อยสะอาดสะอ้าน บ่มีแม้แต่ใบเดียวนะ บ่มีเลย เห็นบ่ สะอาดสะอ้าน ตะเว็นขึ้นพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้นทางพุ้น โทษทีเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง อันเป็นเริ่มเป็นน้ำอันนั้นน่ะ น้ำอิหยัง น้ำหมอก หมอกหนาวพี่น้องบ่ มันจับตั้งต้นไม้ข้อยเนี่ย มันจับต้น มันเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง นี่มันหนาวหนาวนะ นี่ มันจับนำใบต้นไม้ข้อย ให้เบิ่งหน้าบ้านก่อน ให้พี่น้องได้เบิ่งหน้าบ้าน นี่หน้าบ้านข้อยเนาะ เป็นจั่งซี้ มันเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ข้อยละเป็นห่วงบักพริกบักพายข้อย ก็อยากให้มันพ้นสักเดือนนี้ไปก่อน เดือนอันกันยาไปก่อน ค่อยตก เอ้ย ตะค่อยหนาวแฮงเนาะ นั่นน่ะ นี่เป็นสีพี่น้องสะอาดสะอ้านเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ ขณะนี้เวลาประมาณ 7 โมงกว่าแล้วพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้มาเด้ เพิ่นก็สิเก็บทางอื่นมาเรื่อยๆ แต่เพิ่นก็บ่ได้มาแต่เช้ามืดนะพี่น้องนะ เพิ่นบ่ได้แล่นเก็บแต่เช้ามืด เพิ่นก็ต้องอันระวังเนาะ เพิ่นก็ต้องให้ความปลอดภัยกับเทศบาลนำเนาะ พวกคนที่เก็บของเนาะ ให้เบิ่งเนาะ นี่ล่ะ อันจั่งใดคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะพี่น้อง ในเฮาที่มาอธิบายว่าขยะอันรีไซเคิลสะอาดตั้งแต่เริ่มปฏิบัติตั้งแต่ในบ้าน ตั้งแต่จนฮอดพวกคนเก็บ ก็มีระเบียบเนาะ นะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคนที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้มาบอกเรื่องแบบจั่งซี้เนาะ เฮาได้ให้เห็นทุกอย่าง สะอาดสะอ้านบ้านเมืองเพิ่นเนาะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ